สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม แพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้เช่นเคยกันครับท่าน เพิ่งได้มาวันนี้นะครับท่าน สดๆร้อนๆเลยครับท่าน คือผมเพิ่งทำงานได้ประมาณ สองสามวันนี้ครับท่าน หลังจากมาจากบ้านนอกครับเพิ่งมาทำงานสองสามวันนี้ครับท่าน มันก็เลย โชคดีไปหน่อยครับที่ได้บันนี้มาครับ เหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเนี่ย สำหรับเหรียญนี้ครับเห็นรอยดำปีชัดเจนนะครับท่านแต่ไม่เป็นไรครับแบบนี้ล้างออกนะครับท่านไม่ใช่ไม่ล้างไม่ออกครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่าน ลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับนี่สองสีตัวติดนะครับคิวปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย สีทองล้วนๆนะครับท่าน เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่เก้าครับท่าน ตัวหนังสือรู้สึกว่าจะตัวใหญ่เป็นพิเศษนะครับเนี่ยมันผิดอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย ปกติมันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ ตัวหนังสือแต่เหรียญสิบปกติธรรมดานี่นะครับท่าน เป็นเหรียญปกติธรรมดานี่นะครับท่าน จุดที่จะซื้อขายคืออยู่ที่พศนะครับท่านไม่มีอะไรครับจุดซื้อขายอยู่ที่พศครับคือพศอะไรแค่นั้นนะครับท่าน เราต้องไปหาดูแบบนั้นครับไอเหรียญพระไอเหรียญ พระเศียรตรง พระเศียรกลับอะไรประมาณนั้นนะผมไม่มีหรอกครับ ผมบอกตรงเลยไม่มีจริงๆครับไม่รู้มันมีจริงหรือเปล่าครับได้ยินแต่ ช่องต่างๆที่เขาประกาศรับซื้อกันอินุงตุงนังกันไปหมดครับให้ราคาสูงด้วย บางช่องให้ ถ้ามันเป็นพระเศียรกลับนะห้าพันก็มีครับโอ้โหเป็นยังไงก็ไม่รู้ครับเนี่ยแต่สำหรับผมไม่ได้รับซื้อนะครับบอกตามตรง แค่มาแนะนำให้เก็บแค่นั้นเองนะครับ แล้วบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับสวยงามไหมเนี่ยสวยงามเหมือนกันนะครับนี่ก็มีรอยขีดข่วนอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับท่านแต่มีอยู่จุดหนึ่งอยู่บนนี้ตรงนี้ครับพระเศียรพระองค์ท่านคืออะไรครับเนี่ยเห็นไหมที่ผม ที่จี้ให้ดูอยู่เนี่ย จุดนี้นะครับ นี่ครับ แต่นิดเดียวครับแทบ สวยงามกันครับมาดูขอบเฟืองดีกว่าครับ ขอบเฟืองนะครับท่าน โอ้โหเหรียญนี้รู้สึกว่าจะสมบูรณ์แบบมากครับท่านดูสิไม่มีรอยบุบรอยบี้อะไรเลย เจ๋งเป้งมากเลยครับแบบนี้ครับหายากมากเลยครับจะเจอเนี่ยเอาเจอเลยครับเนี่ย พอพูดยังไม่ขาดคำจ้าเอ๋เลยครับนี่เต็มเต็มเลยครับนี่จุดใหญ่ซื้อด้วยสิครับนี่ตรงนี้ครับแต่ขอบมุมนะครับท่านไม่ใช่ตรงกลางนะครับ ขอบวงกลมนะครับ โอเคนะครับมีจุดเดียวครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นไงมั่งครับเนี่ย โอเคชัดเจนครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบลสามตัวที่กันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรเบลนี่ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้เอามือลูบๆความดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดครับท่าน สองห้าสี่เจ็ดนะครับ สำหรับตรงกลางครับคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับเนี่ยเป็นไงบ้างครับเนี่ยคมชัดเจ๋วมากนะครับเห็นชัดเจนเลยนะครับ แต่เสียอย่างเดียวเหรียญยังไม่ทำการล้างครับ ถ้าทำการล้างคือว่าจะเห็นสวยกว่านี้แน่นอนครับท่านตามว่าไว้นี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาได้ล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตอยู่ที่ หกสิบสองล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับท่าน หกสิบสองล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน เหรียญนะครับท่าน ในระดับยูซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาทครับท่าน หนึ่งร้อยบาทนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกที่เหรียญละ สามสิบถึงสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ